โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกมเจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยครับก็สำหรับคลิปนี้ครับจะเป็นคลิปประกาศอัปเดตและปิดปรับปรุงประจำวันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง นะครับหรือว่าวันพฤหัสพรุ่งนี้นะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกปลอดภัยผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับเพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับเพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับตามค่าเงินของแต่ละวันนะแต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับก็สำหรับสัปดาห์นี้จริงๆเนี่ยมันถือว่าเป็น dead week นะเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราเนี่ยเพิ่งได้ตัวละครใหม่ไปซึ่งตัวละครใหม่ที่จะมาอีกทีเนี่ยก็คือสัปดาห์หน้านะแล้วก็จากกำหนดการเนี่ยรู้สึกว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นตัวคริสต์มาสประจำปีด้วยนะครับหลายคนก็อาจจะคิดว่าสัปดาห์นี้เนี่ยมันอาจจะเหงาหน่อยใช่ป่ะแต่บอกเลยว่าไม่ใช่เพื่อนๆเพราะว่าอัปเดตสัปดาห์นี้ครับมันมีคอนเทนต์ใหม่เพื่อนๆทีมงานเขาจะเปิดคอนเทนต์ พี วี พี ใหม่ศึกคัดสรรครับโดยระยะเวลาของ พี วี พี โหมดใหม่นี้นะครับมันจะเริ่มวันที่ สิบหก เพื่อนๆไม่ได้เปิดพรุ่งนี้ทันทีนะเริ่มวันที่ สิบหก เดือน สิบสอง นะครับหรือว่าวันจันทร์ไปจนถึงวันที่ สามสิบ เดือน สิบสอง นะครับเป็นระยะเวลารวมทั้งหมด สอง สัปดาห์ด้วยกันนะครับโดยโหมดศึกคัดสรรนี้จะเปิดให้เล่นต่อเมื่อเราบรรลุคลาสทอง ห้า ในโหมด พี วี พี เทศกาลประลองใบเซลสามัญนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับแล้วยังไต่ไม่ถึงทอง ห้า บอกเลยว่ารีบไต่ไว้ก่อนได้เลยครับเพราะ พี วี พี อันนี้มันเป็น พี วี พี แบบเท่าเทียมเพื่อนๆก็เท่าเทียมยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันครับสำหรับรายละเอียดนะครับเราสามารถเข้าร่วมศึกคัดสรรได้จากล็อบบี้ พี วี พี นะครับก็สามารถคลิกที่รูปตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็มากดที่ไทซูนะครับหัวข้อด้านขวาสุดนะครับมันจะเป็นเหมือนกับเอ่อ พี วี พี โหมดอีเวนต์เพื่อนๆคล้ายๆกับตอนศึกโกลาหลเลยนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นโหมดใหม่นะครับสำหรับในส่วนของการดำเนินการแล้วก็กดนะครับเขาบอกว่าเราจะสามารถเลือกอัศวินหนึ่งในสามคนจากที่สุ่มกำหนดให้นะครับเพื่อจัดอัศวินทั้งหมด สิบสอง คนและจะดำเนินการต่อสู้แบบ พี วี พี โดยใช้อัศวินที่เราเลือกไว้นะครับพูดง่ายๆมันคือ ดราฟโหมดเพื่อนๆ เฮ้ยบอกเลยว่า ดราฟโหมดเนี่ยเป็นโหมดที่ผมรอมานานมากนะแต่ว่า ดราฟโหมดอันนี้เราจะไม่สามารถใช้ตัวละครของเราได้นะครับเพราะทีมงานเขาบอกมาเลยว่าทีมงานเนี่ยเขาจะมีการจัดตัวละครมาให้เราสุ่มนะก็ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าอัศวินที่เรายังไม่มีก็สามารถปรากฏใน list อัศวินสำหรับศึกคัดสรรได้นะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้ด้วยโดยจะมีการปรับเปลี่ยน list ทุกซีซั่นครับเท่านั้นไม่พอ stat ของอัศวินที่ปรากฏนะครับมันจะไม่ปรับใช้ buff ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นระดับพลังต่อสู้บัญชีกลุ่มดาว costume เอฟเฟกต์ artifact นะครับพูดง่ายๆทุกคนจะต้องใช้อัศวินที่มี stat แบบเท่าเทียมกันนะนั่นหมายความว่าต่อให้เพื่อนๆเติมเยอะมากขนาดไหนนะครับใน พี วี พี โหมดนี้เนี่ยไม่มีอะไรส่งผลทั้งนั้นนะเพราะฉะนั้นโหมดนี้เนี่ยจะแตกต่างจากโหมดสามัญแล้วก็โหมดชั้นสูงรวมไปถึงโหมด Chaos ด้วยนะครับเพราะว่าทั้งสามโหมดนั้นเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับตัวละครแล้วก็ ของต่างๆนะครับที่เพื่อนๆบิวมาตลอดใช่ไหมแต่ว่าโหมดนี้เนี่ยไม่ใช่เลยนะคือใครที่เข้ามาเล่นทุกคนเนี่ยได้รับความเท่าเทียมกันหมดเลยนะครับและในส่วนของเซตอุปกรณ์ของอัศวินนะครับตรงนี้เขาบอกว่ามันจะสุ่มด้วยนะแต่ว่า stat เนี่ยน่าจะ fix ไว้แล้วนะครับโดยเราจะสามารถเข้าศึกคัดสรรฟรีได้สูงสุดวันละหนึ่งครั้งและหลังจากนั้นให้หากอยากจะเข้าอีกจะต้องใช้ตั๋วคัดสรรเพิ่มในการเข้าต่อสู้นะและหลังจากสิ้นสุดการต่อสู้แต่ละครั้งเราจะได้รับ wild card หนึ่งใบที่สามารถเปลี่ยนอัศวินที่ได้รับหนึ่งคนนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเหรอ มันเปลี่ยนเหรอหรือว่า ผมว่าอาจจะเป็นการเลือกหรือเปล่าก็ถ้าลองมาดูจากรูปนะไอ้ draft hero ด้านบนตรงนี้เนี่ยมันจะเหมือนเป็นแบบกล่องฮีโร่นะครับที่เราเลือกมาทั้งหมดว่าตอนนี้เนี่ยเรามีตัวละครไหนที่สามารถใช้ได้ใช่ป่ะส่วนอันล่างเนี่ยคือหลังจากที่เพื่อนๆสู้เสร็จแต่ละรอบนะครับเราก็จะสามารถรับสมัครอัศวินคนใหม่มาเข้าอยู่ใน list ของเราได้หนึ่งคนนะครับก็อย่างเช่นตารางตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีให้เลือกสามตัวนะจะมีเป็นเอทรอซ่าเขียวนะครับโดเขียวหรือว่าเบนิมารูนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยมันก็จะมีบอกเซตอุปกรณ์ที่พ่วงมาเลยนะว่าแต่ละตัวเนี่ยเขาใส่เซตอะไรมานะครับอย่างเช่นเอทรอซ่าเนี่ยก็จะเป็นเซตเลือดป้องกันใช่ป่ะส่วนพี่โดเนี่ยจะเป็นเซตเลือด crit damage นะครับโอ้โหถ้าเป็นแบบนี้พี่โดเนี่ยไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะแล้วก็เบนิมารูนะครับก็จะเป็นเซตเลือดกับเอ่อต้านขีนะเออแล้วก็ในส่วนของ stat เนี่ยเราก็สามารถดูได้จากด้านล่างตรงนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นจุดนี้นะครับก็อาจจะต้องใช้ดวงนิดนึงคือว่าเราเนี่ยจะมีโอกาสได้อัศวินคนไหนมาให้เลือกนะครับแล้วก็อัศวินที่มาเนี่ยเซตอุปกรณ์ที่เขาเซตมามันตรงหรือเปล่านะครับต่อมาก็จะเป็นหน้าต่างของกิจกรรมนะจะเป็นประมาณนี้นะครับก็สำหรับโหมดนี้เนี่ยเขาบอกว่าเราจะถูกคัดออกก็ต่อเมื่อเราแพ้ครบสามครั้งนะครับก็สามารถดูได้จากตรงนี้เลยเพื่อนๆไอ้กลมๆสีทองตรงนี้นะถ้ามันหมดเนี่ยน่าจะหมายถึงการต่อสู้คัดสรรของเราในรอบนี้สิ้นสุดลงนะครับซึ่งหลังจากที่เราแพ้นะครับทุกอย่างที่เราสะสมมาทั้งหมดก็จะถูก reset นะอ่ะอันนี้ก็เข้าใจได้ไม่สามารถเล่นศึกคัดสรรในช่วงคำนวณผล พี วี พี ได้นะครับอันนี้ก็ปกติเลยเวลาที่มันคำนวณอันดับคะแนนอะไรพวกเนี้ยประจำสัปดาห์จะไม่สามารถเข้าเล่นได้นะครับในส่วนของอันดับของศึกคัดสรรนี้นะครับจะคำนวณตามจำนวนครั้งที่ชนะสูงสุดของผู้เล่นนะก็สำหรับในการจัดอันดับตรงนี้เนี่ย เขาบอกไว้ก่อนเลยนะว่าจะไม่มีการแจกรางวัลเพิ่มเติมเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากจะลงเพิ่มเติมนะครับเราสามารถใช้เหรียญ silver มาซื้อที่ร้านค้าได้นะใช้หนึ่งเหรียญนะครับซื้อได้วันละหนึ่งครั้งเท่ากับว่าเราจะสามารถลงได้วันละสองรอบนะต่อมาในส่วนรางวัลครับก็จะมีรางวัลแบ่งเป็นสองส่วนครับส่วนแรกจะเป็นรางวัลสะสมที่เราชนะทั้งหมดตลอดระยะเวลากิจกรรมนะครับโดยรางวัลจำนวนชนะสะสมจะสามารถรับได้เพียงแค่หนึ่งครั้งตลอดระยะเวลาซีซั่นนะครับก็เท่ากับว่าถ้าใครที่เล่นตลอดเนี่ยผมว่าทุกคนเนี่ยได้ครบอยู่แล้วนะเหมือนที่เราจะได้เพิ่มมาเนี่ยก็จะเป็นเพชรสิบเม็ดนะครับแล้วก็จะมีวัตถุดิบอัปเกรดตัวละครให้อีกนิดหน่อยนะกับส่วนรางวัลที่สองครับรางวัลบรรลุจำนวนชนะนะครับโดยรางวัลบรรลุจำนวนชนะเขาบอกว่าเราจะสามารถรับรางวัล ตามจำนวนครั้งที่ชนะในศึกคัดสรรได้นะครับและเมื่อถูก reset เราก็ยังสามารถรับซ้ำได้เวลาที่เราท้าทายใหม่อีกครั้งนะเอออันนี้ก็ถือว่าดีนะแต่ของรางวัลเนี่ยมันก็ไม่ได้เวอร์อะไรนะครับมันเป็นของรางวัลเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่กำลังปั้นตัวเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับมันก็ช่วยให้เราเนี่ยสามารถรับทรัพยากรเพิ่มเติมได้นะครับก็จะมีเป็นสร้อย เอส เอส อาร์ นะครับชนะหนึ่งครั้งชนะสองครั้งได้เหรียญปรุงพลังแฝงเพิ่มหนึ่งชิ้นสามทีก็ได้ทั้งสิบห้าอันนะครับสี่ทีคอนไบเซลห้าอันนี้น่าจะเป็นกล่อง เอ่อวัตถุดิบอัปเกรด costume หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็ในส่วนของเจ็ดกับสิบครั้งเนี่ยก็ไม่มีอะไรพิเศษนะได้เป็นตัว skip เฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าใครที่มีเวลาเพื่อนๆก็อย่าลืมมาเล่นทุกวันวันละสองครั้งด้วยนะก็คือลงฟรีหนึ่งครั้งแล้วก็ใช้เหรียญ silver นะครับไปแลกร้านค้าเอามาลงอีกหนึ่งครั้งนะก็สำหรับรายละเอียดคร่าวๆของ พี วี พี โหมดใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับโอเคเอาจริงผมว่าค่อนข้างน่าสนใจนะคือตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าที่ทีมงานเขาเพิ่งปล่อยออกมานะครับทั้งของรางวัลแล้วก็อะไรหลายๆอย่างเนี่ยครั้งนี้เนี่ยทีมงานเขาอาจจะอยากลองนะครับแล้วก็เขาก็คงเอา feedback จากที่เราเล่นกันในซีซั่นหนึ่งอันนี้เนี่ยไปปรับปรุงแน่นอนในอนาคตนะเพราะฉะนั้นไม่แน่อนาคตของรางวัลเนี่ยมันอาจจะมีดีกว่านี้แล้วก็อาจจะมีของรางวัลอันดับ ranking เหมือนกับโหมดอื่นๆก็เป็นไปได้นะครับรวมไปถึงในอนาคตไม่แน่มันอาจจะมีศึกคัดสรรระดับสูงก็เป็นไปได้นะอาจจะต้องให้เราใช้ตัวละครที่เรามีอยู่อะไรแบบนั้นนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะสำหรับความคิดผมนะครับกับ พี วี พี โหมดใหม่อันนี้นะเพราะผมว่าที่ทีมงานเขาปล่อยมารอบแรกซีซั่นหนึ่งเนี่ยมันเป็นคอนเทนต์ที่แบบทุกคนอ่ะสามารถเล่นได้แบบเท่าเทียมนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นเก่าคือต้องบอกว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยถ้าไป พี วี พี ทั้งโหมดสามัญกับโหมดชั้นสูงในตอนนี้เนี่ยสู้ผู้เล่นเก่าๆก็คงยากนะครับแพ้ไปบ่อยๆก็คงไม่สนุกแต่ถ้ามันมีโหมดใหม่อะไรแบบนี้มาให้ทุกคนเท่าเทียมกันเนี่ยน่าจะเป็นการดีสำหรับผู้เล่นใหม่นะอีกทั้งผู้เล่นใหม่ยังมีโอกาสได้ลองฮีโร่ตัวใหม่ๆที่ไม่มีใน ไอ ดี ด้วยนะครับจะได้รู้ว่าแบบเฮ้ยเราปั้นตัวนี้ไปเนี่ยมันจะเก่งมันจะใช้ได้จริงอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับตรงนี้ก็ถือว่าดีเพราะเปิดโอกาสให้คนที่ไม่มีตัวเนี่ยได้เล่นตัวแปลกๆด้วยนะครับแล้วก็ต่อมากิจกรรมใหม่นะครับรอบนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปมันเป็น Dead Week นะ <laughs> อัปเดตหลักจริงๆน่าจะเป็นโหมด พี วี พี เนี่ยแหละแต่ก็ไม่ใช่มาพรุ่งนี้นะย้ำอีกทีมาอีกทีก็คือวันจันทร์ที่สิบหกเลยนะครับสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับรอบนี้ก็จะมีกิจกรรมบูธสงครามสัตว์อสูรนะครับก็ช่วงนี้ใครที่อยากจะฟาร์มสงครามสัตว์อสูรเวลานี้ของเดือนก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับกิจกรรมที่มาเนี่ยก็จะมาทั้งหมดสามกิจกรรมเพื่อนๆกิจกรรมแรกจะเป็นกิจกรรมลดพลังงานสงครามสัตว์อสูร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกิจกรรมที่สองรับรางวัลการันตีสงครามสัตว์อสูรชั้นที่สามเป็นสองเท่านะครับโดยสัตว์อสูรที่เข้าร่วมรอบนี้ก็จะมีถึงสี่ตัวเลย Helvex Actinia Scorhati แล้วก็บอสนิทฮอกนะแล้วก็สุดท้ายกิจกรรมเพิ่มอัตรา drop การ์ด artifact สงครามสัตว์อสูรเป็นสองเท่าครับแล้วก็ถัดมาครับก็จะเป็นกิจกรรมต่อสู้รายสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้ก็จะมี rerun ถึงสองอย่างเลยอย่าลืมไปบรรลุกิจกรรมให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อรับเพชรเพิ่มเติมอีกกิจกรรมละสองเม็ดรวมแล้วอีกสี่เม็ดด้วยนะครับอ่ะโอเคครับก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูลอัปเดตของครั้งนี้นะก็สุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับ พี วี พี โหมดใหม่ศึกคัดสรรนะครับยังไงก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะว่าชอบไม่ชอบยังไงถ้าชอบเนี่ยชอบตรงไหน หรือถ้าไม่ชอบไม่ชอบตรงไหนนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้ปั้นตัวมาตั้งเยอะเนี่ยมันไม่ช่วยให้เราได้เปรียบเลย ออกคอนเทนต์ใหม่มาแบบนี้ผมว่ามันไม่ค่อย work อะไรแบบนี้เพื่อนๆก็เขียนมาได้เลยนะครับ เพราะผมก็อยากดูนะว่าหลายคนเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับ พี วี พี โหมดใหม่ศึกคัดสรรอันนี้นะ เพราะจากที่ผมดู feedback เนี่ยมันก็เหมือนกับแบบครึ่งๆอ่ะมีทั้งคนชอบแล้วก็คนไม่ชอบนะครับอ่ะโอเคก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้จริงๆแล้วครับขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมมากนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何。